โมเมนต์ซ้อโพสต์ภาพพร้อมคลิปอวยพรวันเกิด 34 ปีนายน้อยว่าเป็นเด็กดีของแม่เสานะครับมีความสุขมากๆนะคะพี่สุดหล่อด้านนายน้อยได้เข้ามาตอบโดยการกดอีโมจิรูปหัวใจสีแดงด้วย
ค่ะทุกคนเอามา one two three four Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่นิกกี้ เย้ Happy birthday พี่นิกกี้นะคะ
Happy birthday to you. We wish it all the best for you. Happy.